ก็สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็คนที่ตามช่องสอแจะดีเซลทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง รีเลย์นะครับ ECM MAIN เสียนะครับ รีเลย์ ECM MAIN เสียนะครับก็คือสำคัญกว่าแอร์กว่า สิ่งใดๆนะครับเพราะว่าถ้ารีเลย์ตัวนี้เสียนะครับรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับรถก็จะไม่สามารถไปไหนได้นะครับแต่ถ้ารีเลย์แอร์พวกรีเลย์ไฟตัวนี้เสียนะครับรถยังไงก็ติดนะครับ ถ้าตัวนี้เสียนะครับดังนั้นนะครับ เราก็มาลองดูนะครับไล่ดูนะครับว่า รีเลย์ในบล็อกนะครับ ระบบไฟนะครับ มีตัวไหนที่มันเหมือนกันนะครับอันดับแรกก็ให้ถอดมาเลยนะครับที่เราคิดว่าจะเหมือนกันนะครับถอดมาเลยนะครับ ถอดมาก็ มาเทียบกันดูนะครับเทียบกันดูนะครับ เทียบกันดูจากนั้นก็ ไล่ดูนะครับตัวเลขนะครับ ว่ามันเหมือนกันทุกตัวหรือเปล่านะครับ ถ้านะครับเหมือนกันทุกตัวนะครับ ใกล้กันอย่างนี้นะครับ serial number นะครับ serial number ตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็คือหน้าสัมผัสนะครับมันจะมีบอกนะครับมันจะมีบอกนะครับ N6093 นะครับอันนี้ก็ N6093 อันนี้ก็ N6093 นะครับ ถ้ามันเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกตัวอย่างนี้นะครับแสดงว่า ใช้ได้นะครับให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับวิธีการดูนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ดูเลขข้างหน้านะครับ serial number ข้างหน้านะครับ อันดับต่อมานะครับก็คือตัวนี้นะครับ ให้ดูข้างๆอย่างนี้นะครับถ้ามันเหมือนกันนะครับก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ครับก็ถ้ารีเลย์ ECM เสียนะครับ ตัวที่สามารถจะใช้ถอดทดแทนได้ก็คือ1นะครับรีเลย์ ในส่วนของ Air นะครับ ในส่วนของ Air นะครับ ตัวนี้นะครับในส่วนของ Air นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Air นะครับแล้วก็ตัวมานะครับก็จะเป็นรีเลย์ไฟใหญ่นะครับ รีเลย์ไฟใหญ่นะครับที่สามารถใช้ ตัวเดียวกับ รีเลย์ ECM MAIN นะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับ ใครสงสัยนะครับตรงไหนนะครับก็สอบถามได้นะครับ ส่วนใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องสอแจะนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม อันดับแรกนะครับที่ไม่ควรพลาดก็คือเช็คสายไฟนะครับว่า สายไฟนะครับ มันขาดมันอะไรหรือเปล่านะครับผม มันขาดมันอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ถ้านะครับ เรานะครับ ไม่ได้เช็คสายไฟนะครับแต่ ถอดนะครับก็คือเอารีเลย์นะครับตัวอื่นมาใส่แทนนะครับ ตรงนี้นะครับตรง ECM MAIN นะครับ สตาร์ทแล้วรถติดก็แสดงว่าสายไฟไม่ขาดนะครับนี่ก็ ไม่ต้องไล่นะครับแบบง่ายๆนะครับ สรุปนะครับรีเลย์นะครับที่ใช้แทน ECM MAIN นะครับ รีเลย์ตัวนี้เสียนะครับรีเลย์ที่สามารถใช้แทนได้ก็คือ1รีเลย์ Air นะครับรีเลย์ Air ก็คือตัวนี้นะครับ สองนะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรีเลย์ไฟใหญ่นะครับ รีเลย์ไฟใหญ่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้รีเลย์แอร์ รีเลย์แอร์รีเลย์ไฟใหญ่นะครับอันนี้รีเลย์ ECM MAIN นะครับ3ตัวนี้ใช้แทนด้วยกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ส่วนใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับผม ส่วนใครที่ ไม่เข้าใจตรงไหนนะก็สอบถามทาง LINE ได้นะครับก็คือ S ส่วนใครนะครับที่สงสัยก็ สอบถามทาง LINE ได้นะครับก็คือ LINE ผมก็ได้ให้ไว้ในบางคลิปนะครับก็ลองไล่ๆดูนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพยายามนะครับ ทิ้ง LINE ไว้ให้นะครับเผื่อใครที่สงสัยนะครับรถมีอาการยังไงก็สอบถามมาได้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ